สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจากหนังสือ Zero to One ของ Peter Thiel ครับ เป็นแนวคิดที่อาจจะฟังดูสวนกระแสหน่อยนะครับ เรื่องธุรกิจผูกขาดที่ดี
ใช่ค่ะ ที่เขาบอกว่าการแข่งขันเนี่ยอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป
ครับผม แล้วก็ไอ้การผูกขาดบางแบบเนี่ยแหละ ที่อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ วันนี้เราจะมาขุดคุ้ยมุมมองนี้กันดู อ้างอิงจากบทสรุปที่เรามีนะครับ เป้าหมายวันนี้คือ อยากชวนทำความเข้าใจมุมมองที่ต่างออกไปเนี่ยแหละครับ แล้วก็ดู 4 ลักษณะสำคัญที่ทิลบอกว่าเป็นหัวใจของธุรกิจผูกขาดที่ว่านี้
อืม
เริ่มจากคำถามแรกที่หลายคนอาจจะสงสัยเลย ทำไมความเชื่อที่ว่าการแข่งขันเป็นสิ่งที่ดี มันถึงอาจจะไม่จริงเสมอไปล่ะ ในมุมของทิล
คือมันน่าคิดนะคะ
ครับ น่าคิดมาก ทิลเขามองว่า พอการแข่งขันมันสูงมากๆเลยนะทุกบริษัทก็จะแบบมัวแต่สู้กัน
ใช่ค่ะ
สู้กันเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ลดราคาตัดราคากันไปมา จนลืมไปว่า เฮ้ย เราต้องสร้างอะไรใหม่ ๆ ที่มันมีคุณค่าจริง ๆ นะ
อืมโยสุดท้ายกำไรก็หดหายกันหมด
ใช่ เหมือนนึกภาพร้านอาหารสองร้านเปิดติดกันเลย แข่งกันลดราคาอย่างเดียว
ค่ะ
สุดท้ายอาจจะไม่มีใครรอดเลย เพราะไม่มีเงินพอจะไปปรับปรุงร้าน หรือว่าพัฒนาเมนูใหม่ ๆ เลย
จริงค่ะ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นในมุมมองของเทียวก็คือ การมุ่งเน้นแต่จะเอาชนะคู่แข่งในเกมเดิมๆเนี่ย มันเหมือนกับว่าบั่นทอนพลังงาน ทรัพยากร ที่จะเอาไปสร้างนวัตกรรมจริงๆอะค่ะ
อ๋อ
กลายเป็นว่าทุกคนแข่งกันลดต้นทุน ลดราคา มากกว่าจะแข่งกันสร้างความแตกต่างที่มันแบบพลิกเกมได้จริง ๆ ซึ่งระยะยาวทั้งตลาดอาจจะอ่อนแอลงก็ได้
เข้าใจเลยครับ แล้วทิวก็ยังชี้ไปที่สิ่งที่เขาเรียกว่าคำโกหกสองแบบด้วยนะ ที่บริษัทชอบใช้กัน
คำโกหก ยังไงคะ
แบบแรกคือพวกบริษัทที่อยู่ในตลาดที่แข่งขันกันดูเดือดมากๆเนี่ยครับ มักจะชอบบอกว่าตัวเองเนี่ยโดดเด่นนะ อยู่ในตลาดที่นิยามสักกว้างเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้วกำไรอาจจะน้อยมาก
อ๋อ คือสร้างภาพว่าตัวเองเหนือกว่าทั้งที่แข่งกันเลือดสาด
ประมาณนั้นเลยครับ ส่วนแบบที่สองคือพวกที่เป็นผู้ผูกขาดจริงๆ
ค่ะ
กลับชอบทำตัวเหมือนว่า โอ้โห ตลาดนี้มีการแข่งขันสูงมาก เพื่ออะไร ก็เพื่อเลี่ยงการตรวจสอบจากภาครัฐไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว อันหนึงพยายามทำให้ดูดี อีกอันพยายามหลบเลี่ยงกฎเกณฑ์
ใช่เลย ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับที่เขาบอกว่า บริษัทที่มีความสุข คือบริษัทที่แตกต่าง
อืม
เพราะมีความเป็นเอกลักษณ์ไงครับ แทบไม่มีคู่แข่ง ส่วนบริษัทที่ไม่มีความสุข คือบริษัทที่เหมือนกัน เพราะมัวแต่ติดอยู่กับการแข่งขันเดิม
มันสะท้อนแรงจูงใจชัดเจนเลยนะคะ กลุ่มแรกก็พยายามสร้างภาพลักษณ์เพื่อความอยู่รอด หรืออาจจะดึงดูดนักลงทุน ส่วนกลุ่มหลังก็พยายามลดความสนใจจากหน่วยงานกำกับดูแล แต่แก่นที่ไทยอยากจะบอกก็คือ ความเป็นเอกลักษณ์นั่นแหละ ที่เกิดจากการสร้างสิ่งใหม่จริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ คือกุญแจสำคัญของความสำเร็จแบบยั่งยืน ที่เขาเรียกว่าความสุขของบริษัท
ครับผม ทีนี้มาถึงหัวใจสำคัญเลย อะไรคือลักษณะของธุรกิจผูกขาดที่ดี ตามที่เทลว่าไว้ เขาสรุปไว้ 4 ข้อหลักๆ
ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรกนี่เด็ดมากคือเทคโนโลยีที่เป็นกรรมสิทธิ์ proprietary technology
อืม
ที่ต้องดีกว่าของเดิมแบบว่าอย่างน้อย 10 เท่า
โอ้โห 10 เท่าเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เขาเน้นเลยว่าต้อง 10 เท่า
ทำไมต้องขนาดนั้นคะ
คือเตียวเขาเชื่อว่ามันต้องดีกว่าขนาดนั้นจริงๆอะค่ะ ถึงจะทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ยมันคุ้มที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม หรือเปลี่ยนจากสิ่งที่คุณเคยอยู่ มันต้องเป็นก้าวกระโดดที่แบบชัดเจนมากๆ พอที่จะเอาชนะความขี้เกียจของผู้บริโภคได้เลย
นึกภาพออกเลยเหมือนตอน Google Search เข้ามาใหม่ๆ ที่มันดีกว่า Search Engine อื่น ๆ แบบคนละเรื่องเลย
ใช่ใช่ใช่แบบนั้นเลยครับ ชัดเจนมาก ข้อต่อมาข้อ 2 คือเอฟเฟกเครือข่าย Network Effects
อันนี้คลาสสิกเลย
ครับ ยิ่งมีคนใช้เยอะ แพลตฟอร์มยิ่งมีค่ามากขึ้นไปอีก พวกโซเชียลมีเดียหรือพวก Marketplace ออนไลน์
ค่ะ ยิ่งคนเยอะยิ่งดึงดูดคนใหม่ ๆ เข้ามา มันเหมือนกับว่ามันเสริมพลังตัวเองไปเรื่อย ๆ ได้
และถ้ามีข้อ 3 มาเสริมด้วยจะยิ่งแข็งแกร่ง คือการประหยัดจากขนาด economies of scale
ค่ะ
พอธุรกิจมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต้นทุนต่อหน่วยมันถูกลง
อย่างพวกธุรกิจซอฟต์แวร์นี่ชัดเลยนะคะ ลงทุนพัฒนาทีเดียวแต่ขายได้เรื่อยๆ ถ้าไม่มีต้นทุนเพิ่ม
ใช่ครับ หรือโรงงานผลิตใหญ่ ๆ ที่ได้เปรียบเรื่องต้นทุนวัตถุดิบ การผลิตมันทำให้ยิ่งโต ยิ่งทิ้งห่างคู่แข่งไปได้อีก
ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายล่ะคะ
ข้อสุดท้ายอาจจะดูจับต้องยากนิดนึง แต่สำคัญมาก คือการสร้างแบรนด์ branding ที่แข็งแกร่งจริง
อืม ไม่ใช่แค่โลโก้สวย
ๆ ไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่เป็นการสร้างความเชื่อมั่น ความภักดี จนคนรู้สึกว่าแบรนด์นี้คือส่วนหนึ่งของตัวตนเขาเลย
ๆ อย่าง Apple นี่ชัดเจนมาก
ชัดเจนที่สุด เขาไม่ได้ขายแค่โทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ แต่ขายประสบการณ์ ขายภาพลักษณ์ ขายความรู้สึกพิเศษบางอย่าง
ใช่เลยค่ะ พอมามองภาพรวม 4 ข้อนี้ ทั้งเทคโนโลยี เครือข่าย ขนาด แล้วก็แบรนด์ มันคือการสร้างปราการป้องกันธุรกิจที่แบบแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งเทียวก็มองว่านี่ไม่ใช่การผูกขาดแบบเอาเปรียบนะ
ครับ
มันเป็นผลลัพธ์จากการที่เราสร้างคุณค่าที่มันเหนือกว่าจริง ๆ แล้วกำไรที่ได้จากความเป็นเอกลักษณ์นี่แหละ ที่ทำให้บริษัทมีเงิน มีทรัพยากรเหลือเฟือไปลงทุนสร้างนวัตกรรมใหม่ ๆ ต่อไปได้อีก
โอ้ มันเป็นวงจรที่ดีนั่นเอง
ใช่ค่ะ เป็นวงจรของการสร้างจากศูนย์ไปหนึ่งอย่างที่เขาว่าไว้จริง
ดังนั้นแนวคิดสำคัญของเทียว ก็คือแทนที่จะกระโดดเข้าไปในสนามรบเดิม ที่แบบแข่งกันดุเดือดเลือดพล่านอยู่แล้ว
ๆ ค่ะ
ให้ลองมองหาทางสร้างตลาดใหม่ไปเลย หรือเจาะตลาดเล็กๆ ที่ยังไม่มีใครสนใจ แล้วสร้างการผูกขาดในแบบของเราขึ้นมาเอง
มันคือการเปลี่ยนมุมมองไปมองเกมยาวเลยนะคะ
ครับผม
ความสำเร็จจริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่แค่กำไรสูงสุดในวันนี้ แต่คือการสร้างธุรกิจที่มีคุณค่า มีนวัตกรรมที่มันอยู่รอดได้ด้วยตัวมันเอง โดยไม่ต้องมาคอยพะวงกับการแข่งขันตลอดเวลา เพราะเราเป็นคนสร้างเกมนั้นขึ้นมาเองเลย
สรุปแล้วการคุยกันวันนี้ก็เหมือนได้ ท้าทายความคิดเดิมๆของพวกเราเกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันไปพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ
ทิวเสนอว่าการผูกขาดที่ดีที่เกิดจากนวัตกรรม และความแตกต่างจริง ๆ ซึ่งมี 4 ลักษณะสำคัญที่เราคุยกันไป เทคโนโลยี เครือข่าย ขนาดและแบรนด์ อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าก็ได้ ในขณะที่การแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตาย สุดท้ายอาจจะทำลายทั้งคุณค่าและกำไรในระยะยาว
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามปิดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะว่า ถ้าเราลองเอาเลนส์หรือเอาแว่นของเทียวเนี่ยมาส่องดูบริษัทเทคใหญ่ ๆ หรือบริษัทเจ้าตลาดในปัจจุบัน
อืม
เราจะมองว่าพวกเขาเป็นธุรกิจผูกขาดที่ดีที่กำลังขับเคลื่อนนวัตกรรมตามที่เทียวคิดไว้ หรือว่าจริง ๆ แล้วกำลังเป็นผู้ผูกขาดที่จำกัดการแข่งขัน ในแบบที่แม้แต่เทียวเองก็อาจจะไม่เห็นด้วยหรือเปล่า
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยครับ